เอ๊ะเราได้อาหารมาแล้วนะครับ50 บาท <laughs> แล้วดูพอรู้ว่าเจ้าเปามีอาหารดูดิ นี่ที่เขาเลี้ยงนกกระจอกเทศ
อยากเลี้ยงไหม
<laughs> นี่โอ้โหคนงับแรงมากนี่อันนี้คือเต่าสุกต้ายักษ์นะครับ เราเดินผ่านอะไรบางอย่าง เจอไหม
เจอ
เจอ ดู เพื่อนๆเป็นนกฮูกนะ เฮ้ยมีทุงทุงทุงอยู่ฝั่งนี้เอาแล้วเจ้าเปาอะเจ้าเปาอยู่ไหนอะเฮ้ยเพื่อนๆเหมือนจะมี หนูครับเพื่อนๆไปดู
ฮัลโหลได้ไหม
อ๋อ เป็นหนูนะเพื่อนๆ อุ้ยเยอะมากเลยอะ ดูดิ พอมันได้ยินเสียงคนนะดูมันออกจากคอกมาดูนะ เนี่ยดูออกจากคอกมาเต็มเลยครับ ครับนี่ โอ้หนูแฮมสเตอร์ ยืนกันหน้าสลอนเลยใช่ไหมครับ อ๋อเป็นหนูแกสบี้นะ อันนี้จะเป็นหนูแกสบี้นะเพื่อนๆเยอะมาก ดูพอมันได้ยินเสียงคนมันออกมาจากเล้าหมดเลยครับเพื่อนๆนี่เป็นหนูแกสบี้นะดูดิมันมารอเต็มเลยครับเนี่ย
มันมาดมเท้าหนูด้วยเท้าหนูของ
ฮะ นี่ โว้โหโว้มากันใหญ่แล้วเจ้าเปาดู โอ้ย นี่ดูเจ้าเปาอยู่ในดงแฮมทาโร่ครับเดี๋ยวรอดูตอนเจ้าเปามีอาหารนะว่า
มีตัวสีน้ำตาลด้วย
ไหน
เห็นไหมตัวสีน้ำตาลเนี่ย
ใช่โอ้ย มันเหมือนว่ารู้ว่าเราจะเอาอาหารมานะเพื่อนๆดูดิเอ๊ะเราได้อาหารมาแล้วนะครับ50 บาท <laughs> แล้วดูพอรู้ว่าเจ้าเปามีอาหารดูดิ เอ้ยโอ้ยดูโอ้ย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 เป็นร้อยเป็นร้อยเขาบอกว่า200ตัวนะตรงนี้เปาโปรยบนนู้นเนี่ยมันจะได้กินง่าย ดู200ตัวครับโอ้เสร็จแล้วเจ้าเปาจนมุมตึก <laughs> ดู เจ้าเปาถูกแฮมทาโร่ลุมไว้200ตัว เร็วทางนี้เร็วทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว ทางนี้ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว ยัง ทางนี้ทางนี้พวกเราเจ้าแฮมทาโร่มาทางนี้เร็ว เจ้ามาทางนี้เร็ว นี่ทางนี้ เจ้าแฮมทาโร่
พอเลยอะ ถือที่ตัก
<laughs> เอาเร็วมันออกไปหมดแล้วออกไปหมดแล้ว ดูตอนนี้คุณพ่อถูกล้อมด้วยแฮมทาโร่ครับ โอเคโอเคอันนี้นี่เจ้าเปาออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วเอามา ระวังเหยียบน้องระวังเหยียบน้องนั่นแหละไข่ตัวนี่เห็นไหม โอ้ย ตอนนี้คุณพ่อถูกล้อมไปด้วยเหล่าหนู สวัสดีเขาเรียกละเดี๋ยวดูเจ้าเปานะ <laughs> แล้วดูโปรยใกล้ๆมันก็จะอยู่ใกล้ๆครับเนี่ยดูโปรยใกล้ๆอีกแล้วอ้าวคราวนี้จะลงยังไงล่ะโอ้ยดูเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้ย เขาจะล้อตัวเล็ก เขาจะเอาไอ้ตัวอ้วนนี่มา ตัวอ้วนตัวอ้วนมานี่ตัวอ้วนมานี่นี่ดู อ้าว นี่ คิดว่าวันนี้เจ้าเปาคงไม่ได้ไปไหนแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่า ถูกหนูลุมล้อม โอ้ยเยอะมาก นี่โอเคครับตอนนี้เราหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงตัวอื่นกันต่อนะครับ โอ้แล้วจะออกยังไงเนี่ย <laughs> โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าเปานิดนึงครับเป็นไงครับหลังจากถูกหนู200ตัวลุมมา <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูนกกระจอกเทศกันครับเพื่อนๆรอพ่อด้วยหุยเจ้าเปาไป เอ๊ะ ได้ยินเสียงว่า เฮ้ยกรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อ๋อพริกกะเหรี่ยง ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูนกกระจอกเทศตรงนี้มี zipline ด้วยนะแต่ว่าเจ้าเปาไม่ได้เอาโปรมาเพราะว่ามันสูงมากเลย นี่นกกระจอกเทศอุ้ย เหมือนเราจะเจอสัตว์อีกตัวหนึ่ง มันยึดครองที่นี่ไว้เพื่อนๆดู นกยูง ไปดูนกกระจอกเทศกันนกกระจอกเทศอยู่ตรงนี้
Okay.
อยู่ไหน ตะดึงตะดึง วิ่ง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  โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง ดงของนกกระจอกเทศเดี๋ยวไปดูว่านกกระจอกเทศ ประมาณตัวเท่าไหร่ครับดูพี่เขาเลี้ยงนกกระจอกเทศครับ
จากเลี้ยง
<laughs> นี่โอ้โหมันงับแรงมาก อาหารกลางวันแล้วลูกละ300 บาทครับเพื่อนๆ เฮ้ยถ้าเราไปทอดไข่นะไข่เลยนะเนี่ยนี่ อันนี้ก็จะเป็น นกกระจอกเทศแล้วก็น้องกวางนะครับ
หนูเอาไม้มาแล้วอ่ะ
โอ้ โหอันนี้คือไข่นกกระจอกเทศนะครับ เยอะมากเลย ฟองใหญ่นี้เทียบกับ ไข่ไก่ปกตินี่ไข่ไก่นะครับ อันนี้ไข่นกกระจอกเทศโหถ้าเราไปทอดนะคือต้นองุ่นนะเพื่อนๆแต่ไม่มีลูกอะ มีแค่ต้นอย่างเดียวไป เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันต่อนะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับมานั่งได้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูนกแก้วก่อนนะครับ
Okay.
นี่นกแก้วเยอะเลย โอ้ นี่ เฮ้ยพี่เขาเอามาให้มันเกาะได้มันเกาะได้นี่ ให้มันเกาะได้ นี่ เห็นไหม
ให้ก่อนได้ไหม
นี่ดิอันนี้ของหนูว่าไม่เจ็บนะ อ่ะไปทางนี้ได้ไหม
หนู
เดี๋ยวพี่เขาเอาให้เฮ้ยถ้ามันอยู่บนเสื้อมันไม่เจ็บ นี่เห็นไหมนกเกาะได้ ไม่นั่นเสื้อฉันไม่ใช่ของกินโอ้ย นั่นมันคือเสื้อฉันไม่ใช่ของกินรู้ไหม ส่วนเจ้าเปาครับอยู่นู่นครับ <laughs> ไหนคุณแม่ดูครับคุณแม่ดูคุณพ่อเป็นตัวสีเหลืองนะแล้วเสร็จแล้วเจ้าเปาก็จะเป็นตัวนี้ นี่เจ้าเปาก็ถูกปล่อยไว้ตอนนี้ก็คือกลายเป็นนกของเจ้าเปาไปเรียบร้อยนะครับ นี่มีหลายตัวนะแล้วเขาไม่ต้องผูกเลยนะคือมันอยู่แบบเนี้ยไม่ไปไหนเลยครับ นี่แล้วก็มีพวกนี้ตัวสีขาว เยอะเลยหลายตัว นี่อันนี้เป็นอาหารของน้องเขานะครับ ไปเราไปดูกันต่อครับ เราเจอเต่าสุกต้ายักษ์ครับเพื่อนๆยักษ์สุดๆอะ นี่เจ้าเปานี่ดู นี่อันนี้คือเต่าสุกต้ายักษ์นะครับ ยักษ์มากอะเดี๋ยวให้ดูเทียบกับตัวเจ้าเปาดิดู โอ้ย เต่าสุกต้ายักษ์ครับเพื่อนๆ เห็นแน่เลยเจ้าเปา
ลิงมามา จับตัวนี้ได้หนูเคยเจอ
นี่ ลิงมาโมเสสครับนี่
ตัว
ว้าวอ๋อตัวนี้จะเป็นลิงหางกระรอกนะครับเพื่อนๆนี่ที่เห็นอยู่ส่วนตัวด้านบนจะเป็นลิงมาโมเสสนะครับ นี่ส่วนเจ้าเปานู้นไปดูอัลปาก้าครับไปตามไปดูอัลปาก้าครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้องอัลปาก้านะครับเพื่อนๆ คือมันไม่ไปไหนนะเพื่อนๆเพราะว่ามันอะโดนเป่าพัดลมอยู่ตรงนี้ <laughs> นั่งอยู่ตรงพัดลมไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวเจ้าเปาก็เลยมาดูใกล้ๆเลยครับนี่เจ้าเปาอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่น้องก็จ้องมองเจ้าเปาเจ้าเปาก็จ้องมองน้อง